สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินขนาด 12 ไร่นะคะ แปลงนี้ค่ะสวยงามมากๆเลย ถ้าท่านไหนที่ติดตามเพจเราอยู่ตลอดนะคะ จะรู้ว่าก่อนหน้านี้ที่ดินแปลงนี้มันจะเป็นสวนยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะหนา แล้วก็มีอายุที่เยอะนะคะ ตอนนี้เราก็clearing พื้นที่ก็คือเอาต้นยูคาลิปตัสออกไป แล้วก็มีการถอนต้นยูคาลิปตัสทิ้งออกไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปรับพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแล้ว ที่สำคัญนะคะ แปลงนี้สวยงามตรงที่ถนนคอนกรีตหน้าแปลง แล้วก็มีท่อระบายน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเพื่อจะทำโครงการบ้านอยู่อาศัย หรือว่าซื้อเอาไว้เพื่อจะเก็งกำไร เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ใกล้สนามบินอู่ตะเภาแล้วก็ใกล้นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ใกล้ทะเลที่เป็นส่วนของหาดน้ำลินนะคะ ถนนหน้าแปลงก็สามารถเชื่อมระหว่างถนนลงหาดน้ำลินกับถนนบุรพาพัฒน์ได้ง่าย จะเห็นว่าตรงถนนนะคะเห็นไหมคะมีไฟส่องสว่างแล้วด้วย เหมาะสำหรับการสมมุติว่ามีบางท่านนะคะที่อาศัยอยู่แถวชุมชนประชุมมิตรนะคะที่จะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรม สามารถใช้เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางลัดได้นะคะ ก็เห็นไหมคะเทศบาลก็มาทำเป็นไฟส่องสว่างตอนกลางคืนไปให้เราด้วยค่ะ เรียกได้ว่าการสัญจรไปมาถนนเส้นนี้มีอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินแปลงนี้ค่ะ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้ก็คือด้านหลังติดคลอง ซึ่งที่ดินติดคลองถือว่าเป็นที่ดินที่มีเอกลักษณ์นะคะ สามารถทำได้ทั้งหมู่บ้านจัดสรรทำได้ทั้งร้านอาหารทำได้ทั้งคาเฟ่ที่มีลักษณะเป็น ที่ดินริมน้ำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ภายในกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ภายในนะคะ นี่คือถนนด้านนอก ถนนด้านนอกตรงนี้ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ถนนแบบนี้ก็คือเป็นยาวตลอดทั้งสายเลยนะคะ แล้วก็นี่คือพื้นที่ภายในค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นคลองนะคะ พอดีมัน ช่วง 2-3 วันนี้ค่ะฝนตก มันก็จะแฉะนิดหน่อยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสพาทุกท่านเดินไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวฝนหายไปสัก 2-3 วันให้แบบดินแห้งหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินไปดูฝั่งคลองนะคะ จะเห็นถึงความสวยงามของคลองด้านหลังนะคะ แต่อันนี้ก็คือด้านหน้าแปลงค่ะ นี่คือฝั่งนี้ถ้าตรงไปก็จะไปที่ถนนประชุมมิตรนะคะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปที่หาดน้ำลิน เลี้ยวซ้ายก็จะไปที่ถนนบุรพาพัฒน์แล้วก็มุ่งตรงไปที่ถนนสุขุมวิทค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณสี่แยกเนินกระปรอกนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนั้นก็จะใกล้กับโรบินสันบ้านฉางนะคะทำเลตรงนี้จะไปโรบินสันก็ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ไปตลาดตรงประชุมมิตรที่เป็นศูนย์กลางการค้า มีตลาด มีร้านสะดวกซื้อ มีร้านขายยาต่างๆ ก็ประมาณแค่ 3 นาทีเองนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนยูคาลิปตัสเนาะ ถัดจากสวนยูคาลิปตัสก็เป็นที่อยู่อาศัยมาแล้วค่ะ ตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนที่จะเชื่อมไปที่ถนนบุรพาพัฒน์ได้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีผ่านคลองสะพานข้ามคลองเหมือนกันนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ ท่อระบายน้ำที่อยู่หน้าแปลงตรงนี้ก็เท่ากับว่าระบายน้ำไปที่คลองเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือท่อระบายน้ำค่อนข้างลึกแล้วก็กว้างนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ภายในค่ะ เราเคลียร์ริ่งต้นยูคาลิปตัสออกให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปรับพื้นที่ภายด้านหลังแปลงอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าบ้านด้านหลังแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ระดับดินมันจะ slope ลงไปด้านหลังคลองค่ะ slope ลงไป ดังนั้นเวลาฝนตกหรือว่าเวลาที่แบบว่า มีน้ำไหลมีน้ำแบบฝนตกเยอะๆนะคะ น้ำก็จะไหลลงไปฝั่งคลอง เพราะว่าคลองตรงนี้ก็จะไหลลงสู่ทะเลบริเวณหาดน้ำรินนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง มีท่อระบายน้ำแล้วก็สองก็คือมีคลองระบายน้ำลงทะเลนะคะ แล้วก็คลองอะค่ะ ช่วงคลองที่อยู่หลังแปลงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นฝายทดน้ำเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าน้ำมีตลอดทั้งปีค่ะ ก็เหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบทำการเกษตรเนาะหรือว่าท่านไหนที่ชอบที่ดินที่มีลักษณะพิเศษละค่ะ ความพิเศษของที่ดินก็คือติดคลองที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถแบบสร้างคลองธรรมชาติได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเลยอยู่ติดคลอง แล้วก็สาธารณูปโภคก็จะพร้อมมากๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่รองรับการขยายของชุมชนเมืองนะคะ เพราะว่าตรงตอนนี้ถ้าท่านไหนอยู่แถวบ้านฉาง ก็จะเห็นว่าชุมชนประชุมมิตรอะค่ะก็จะมีความหนาแน่นมากๆแล้วสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ อีกอย่างหนึ่งชุมชนตรงนี้โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นผู้คนหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานนะคะ ที่ไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ก็เลยทำให้แบบบ้านอยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางในการเชื่อมต่อ แล้วก็เป็นเส้นทางที่ ขออนุญาตทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่พาทุกคนมาดูพื้นที่ค่ะ ก็หวังว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะทำให้หลาย ๆ ท่านได้ชอบความสงบ แล้วก็ความโล่งโปร่งสบายของที่ดินแปลงนี้นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ 12 ไร่ค่ะ ราคาไร่ละ 3,500,000 บาทนะคะ อยู่ที่ซอยประชุมมิตร 14 ค่ะ อยู่ซอยประชุมมิตร 14 เดี๋ยวเราก็จะมีโพสต์ภาพสวยๆ ของแปลงนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามที่ช่องนะคะ แต่ว่าสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ